สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาเดินออกกำลังกายอีกแล้วจ้ะ แต่ตรงนี้มันก็ ก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นน้ำเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยจ้ะ น้ำเป็นน้ำแข็งจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ดูดีๆนะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย นู่นหงส์เขาจะเป็น อยู่ตรงโน้น เพื่อนๆ เนี่ยเป็นน้ำแข็งจ้ะ แต่ที่ที่ ที่ยายแอดอยู่มันไม่มีหิมะนะเพื่อนๆมันจะเป็นหนาวแล้วมันจะไม่มีหิมะจ้ะเพื่อนๆมันจะเป็นน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็งนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ยายแอดไม่ลงไปนะเพื่อนๆน้ำแข็งจ้ะน้ำเป็นน้ำแข็งจ้ะ เนี่ย อันนี้มันเป็นน้ำจืดจ้ะ แต่ไปเมื่อวานจะเป็นทะเลจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยนะ จะเป็นน้ำแข็งจ้ะเพื่อนๆลงไปเดินได้จ้ะ จะเป็นน้ำแข็งจ้ะ <laughs> แกอยากมาเดินได้ โอเคเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ จะเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมจะเป็นน้ำแข็งเลย สองนาทีละ เนี่ยเพื่อนๆดู มีเป็ดเขาว่ายน้ำเล่นจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ย นี่มันจะเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยน้ำแข็ง เนี่ย เป็นน้ำแข็งหมดเลย หนาวมากจ้ะเพื่อนๆหนาวมาก พระอาทิตย์กำลังตกดินจ้าห้าโมงเย็นจากอังกฤษจ้า ยายไม่ได้โกหกนะไม่มีหิมะจ้ะ แต่มันอากาศเย็น มันก็จะน้ำก็จะเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยจ้ะ จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย นะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหม จะเป็นน้ำเดินลงไปเดินได้จ้ะแต่ยายไม่ลงนะคะ ดูหง หงนะไม่ใช่ห่านยายพูดผิดวันนั้นหงจ้ะ หง แต่ตรงกลางมันจะยังไม่เย็นเท่าไหร่จะเป็นน้ำอยู่ ตรงนี้จะเป็นหง เขาเล่นน้ำอยู่ จ้ะแต่ตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย ตรงกลางๆก็เป็นน้ำอยู่ นะหง พี่จะมายืนอยู่ตรงนี้ ถ่ายใกล้ๆเขาหน่อย นี่จ้ะ สวยจังเลยกินอาหารอยู่ใช่ไหม กินอาหารอยู่ กินอาหารอยู่ เนี่ย จะเป็นน้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย เป็นน้ำแข็ง อากาศเย็นมากเลย อากาศมาเดินออกกำลังกาย อยู่ที่ สนามเดินเล่นจ้ะ นี่ก็จะเป็นอากาศประมาณนี้นะคะห้าห้าโมงเย็นของอังกฤษนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อเพื่อนๆเจอคลิปแยกับยายแอดคลิปใหม่ กับคลิปนี้ก็ bye bye บายบายเพื่อนๆบายบาย